เราจะต่อสายไปที่
อืม คุณนิพัฒน์ เนื้อนิ่มค่ะ ในฐานะที่เป็นอุปนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ เขาเรียกว่าอยู่ในแวดวงนี้เลย เพราะฉะนั้นต้องมีอินไซต์ข้อมูลว่าสาเหตุจริงๆที่เรามาเจอหมูราคาขนาดนี้และอาจจะทะลุสามร้อยเนี่ยเพราะอะไรกันแน่ อืม
เข้าใจว่าคุณนิพัฒน์เนื้อนิ่มเนี่ยเป็นเจ้าพ่อฟาร์มหมูจังหวัดราชบุรี
ค่ะ
ราชบุรีเนี่ยเป็นดงหมูที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ
ใช่ค่ะ
สมัยก่อนนครปฐมเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ราชบุรีเป็นดงเป็นดงหมูที่ใหญ่สุดในประเทศไทย
อืม ใช่ค่ะ อยู่ที่ปากท่อราชบุรีค่ะ อ่ะ ไปกันที่คุณนิพัฒน์เนื้อนิ่มเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนิพัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณนิพัฒน์ฮะ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับสวัสดี ผู้ชมทุกท่านครับ
ครับครับ
ค่ะ
นิพัฒน์เนื้อนิ่มจากสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติครับ
โอเค
ค่ะ
เรียกเฮมิดก็ได้ใช่ไหมฮะเฮมิด
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เรียกเฮมิดดูคล่องปากกว่านะโอเค
เออ
ได้ครับได้ครับ
เปิดมาเลยว่าเพราะอะไรอืม
อ้าวอ้าว เฮมิด ราคาหมูที่มันโหดณขณะนี้ว่ากันว่ามาจากสองสาเหตุด้วยกันก็คือ หมูเป็นโรคตายเยอะ และขณะเดียวกันต้นทุนการเลี้ยงทุกรูปแบบมันก็ขึ้นพรวดพลาดพรวดพลาดเป็นสองปัญหาที่ทำให้ราคาหมูมันขึ้นแบบโหดๆเลยถูกต้องไหมฮะ
พี่ดนัยพูดไม่ผิดครับอันนั้นคือสองสาเหตุหลักใหญ่ๆนะปัจจุบัน
โอเค
สอง
นี้ที่มัน
โอเค
สาเหตุหลักคือ
ทำให้หมูราคา
โอเค
ตามนี้อืม
ขึ้น
ถ้าฉะนั้นถ้าฉะนั้นผมจะไล่ทีละสาเหตุเนี่ยนะฮะทำไม จึงเอากันไม่อยู่ผมจะ กลับไปที่สาเหตุที่หนึ่งก่อนเรื่องเป็นโรคนะฮะเข้าใจว่าโรคหมูที่มันลงแล้วก็ทยอยตายกันเยอะๆเนี่ยมันก็ซึมๆมา
อืม
สองสาม ปีแล้วล่ะปีที่แล้วหนักปีนี้ก็หนักกันนะฮะ โรคที่มันทำให้ฟาร์มหมูสูญเสียมากที่สุดคือโรคอะไรครับอหิวาแอฟริกาในหมูใช่หรือไม่ครับ
คืออย่างนี้ครับพี่ดนัยครับวันนี้เนี่ย
ครับ
ประเทศไทยเรามีเรามีผู้เลี้ยงอยู่ประมาณสองแสนราย
ค่ะ
ครับ
นะครับเรามี เกษตรกรเนี่ยสองแสนครอบครัวที่อยู่ในอยู่ใน ภาคนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ ธุรกิจอุตสาหกรรมนี้อืม
ณวันนี้เนี่ย ความเสียหายเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงและทำให้เกษตรกร รายใหญ่รายย่อยๆนะครับซึ่งมีอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองแสนรายก็คือก็คือประมาณสัก หนึ่งแสนหกหมื่น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น รายเนี่ยล้มหายตายจากไปกับวงการนี้มากมาย
ครับ ครับ
สาเหตุหลักส่วนหนึ่งที่วันนี้ มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วเห็น หมูราคาเลขสามหลักเนี้ย
ครับ
ผมเชื่อสาเหตุหลักๆส่วนหนึ่งมันเกิดจากสองประเด็นหลักใหญ่ก็คือว่าหนึ่งเนี่ย วันนี้วัตถุดิบ มันแพงขึ้นมากๆนะครับอันนี้
ค่ะ
อย่างเช่นวันนี้กากถั่ว จากสิบบาทขึ้นเป็นยี่สิบบาทนะครับจากข้าวโพดแปดบาทนะครับ
โอ้เท่าหนึ่งอืม
รัฐบาลรับประกันแปดบาทวันนี้ขึ้นเป็นสิบเอ็ดบาทห้าสิบ สิบสองบาท
ครับ
อืม
นะครับปลายข้าวนะครับวันนี้สิบ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สิบสองบาทเช่นกัน
ครับ
มัน ต้นทุนวัตถุดิบวันนี้มันขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยโดยเฉลี่ย
โอเค
ค่ะ
นอกจากต้นทุนวัตถุดิบแล้วเนี่ย
ครับ
เคมีภัณฑ์นะครับ เวชภัณฑ์ต่างๆก็ขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างต่ำ นะครับด้วยจากภาวะโลกร้อนเนี่ยประเทศจีนซึ่งเป็นแหล่งผลิตเวชภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเขาลดกำลังการผลิตทำให้ปริมาณของที่ออกมาสู่ตลาดเนี่ยมันน้อยลงราคามันก็สูงขึ้น
ครับ อืม ครับ โอเค
นะครับบวกกับวันนี้ค่าการจัดการการบริหารการจัดการไประบบ
ครับ
Biosecurity ของฟาร์มเนี่ยมันใช้ต้นทุนที่สูงมากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับหมูหนึ่งตัวเนี่ยวันนี้เราใช้ต้นทุนไม่ต่ำกว่า สามร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อตัวนะครับ
ครับ
นะครับอะไรที่ทุ่มเทเข้าไปสิ่งเหล่านี้ทำให้ต้นทุนการเลี้ยงมันสูงขึ้น
อืม
โอเคเข้าใจ
อีกตัวสำคัญหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือเรื่องโรค
ครับ
วันนี้โรค ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นโรคระบาดที่มันเราเราในช่วงชีวิตเราไม่เคยเจอ
ครับ
นะครับว่ามันเสียหายมากมายขนาดนี้
ค่ะ
ครับ
โรคตัวนี้เนี่ยไม่มีวัคซีนไม่มียานะครับเป็นแล้วเสียหายจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลย
ครับ
ครับฟาร์มบางฟาร์มใน
อืม
โอเค
ในประเทศไทยโดยเฉพาะในจังหวัดราชบุรีของผมเนี่ย
โอเค โอเค
เกษตรกรบางรายเนี่ยเสียหาย ระดับ หมดฟาร์มก็มีครับ
ไปร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มี
โอ้โห หมดตัวเลยอืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีฮะหมดทั้งฟาร์มก็มีครับ
ค่ะ
ครับ ครับด้วยความเคารพครับ
คำถามว่าโรคที่พี่ดนัยบอกเนี่ยมันคืออะไรวันนี้เนี่ย กรมปศุสัตว์ รายงานว่าเป็นโรคเพิร์ส
ครับ
นะครับซึ่งมันมี ซึ่งโดยปกติโรคเพิร์สเนี่ยมันมีวัคซีนมันมียา
ครับ
แต่วันนี้ผมไม่รู้ผมตอบไม่ได้ต้องต้องถามสมาคมเอ่อต้องถามกรมปศุสัตว์นะครับนะครับถามรัฐมนตรีว่าการนะครับว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะฮะแล้วก็โรคตัวนี้เนี่ยมันไม่มีวัคซีนนะครับมันไม่มียามันมันมันเป็นแล้วมันตายเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันโชคดีอย่างคือมันไม่ติดคน
ครับ โอเค โอเค โอเคทวนอีกครั้งทวนอีกครั้งเอากันชัดๆเลยนะครับเอ่อเฮียมิตรครับไอ้โรคที่มัน ระบาดแล้วก็ตายกันเป็นเบือขนาดนี้นะฮะมันเป็นโรคที่เรียกกันว่าอหิวาแอฟริกันในสุกรหรือ เอ เอส เอฟ ใช่ไหมครับเป็นโรคตัวนี้ใช่ไหมฮะ
มันคล้ายคลึงกันนะครับถ้าผมตอบนะ แต่ว่า
ไม่มีไม่มีวัคซีนไม่มียา
ทางกรมปศุสัตว์เขายืนยันว่าเป็นเพิร์
ไม่มียา
รักษาไ
สผม
รักษา
ม่มีวัคซีนป้องกันและไม่มียารักษาด้วยใช่ไหมฮะ
ผม ใช่ฮะผมเรียกว่ามันเป็นเพิร์สเอ็กซ์ตร้าดีกว่ามั้ง
ทางกรมปศุสัตว์พยายาม
บอกว่าเป็นโรคเพิร์ส
พยายามจะออกข่าวพยายามจะออกข่าวว่าเป็นโรคเพิร์สไม่ใช่อหิวาแอฟริกันในสุกรมันเป็นเพิร์สแต่ก็สงสัยเพิร์สเนี่ยมันเป็นโรคประจำถิ่น
อืม
มันเป็น
มีวัคซีน
โรคประจำถิ่นครับ
โรคประจำถิ่นของประเทศไทยขณะ
อืม
ใช่ครับ
เดียวกัน มันก็มียามันก็มีวัคซีนแต่ไอ้เจ้าตัวเนี้ย
มีวัคซีนใช่ อืม
ไม่มียาไม่มีวัคซีน
อืม
รักษาไม่ได้ใช่ไหมครับ
เอ เอสเอฟอืม
คือใส่ยาใส่วัคซีนไปมันก็ตายอ่ะ
คำถามก็คือแล้วทำไมกรมปศุสัตว์ไม่ยอมรับว่ามันคือโรค เอ เอส เอฟ ทำไมยังดึงดันพยายามจะบอกกันทุกทีว่านี่คือเพิร์ส
เป็นเพิร์สเป็นเพิร์ส เดี๋ยวมีวัคซีน
ทั้งๆที่เพิร์สมันเป็นโรคประจำถิ่นและมันไม่สร้างความเสียหายขนาดนี้ถูกไหมฮะ
คือวันนี้เนี่ยผมเท้าความไปเลยวันนี้จีนเนี่ยเราเจอจีนเมื่อปีหกหนึ่งมันก็เจอปัญหาเรื่องโรคนี้นะครับ
ห้า ห้า
เกษตรกรจีนเนี่ยมีประมาณห้าร้อยกว่าล้าน ห้าร้อยกว่าล้านตัว
ห้า
เสียหายไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือประมาณสองร้อยห้าสิบล้านตัว
ห้า
นะครับหมูเนี่ยสี่สิบกว่าล้านแม่เนี่ยเหลืออยู่ประมาณยี่สิบ
อืม
ยี่สิบล้านแม่อันนี้คือความสูญเสียที่จีนเห็นภาพชัดเจน
ห้า ห้า
แล้วจีนเป็นประเทศที่มีการผลิตสูงมากที่สุดในในโลกเลย
ครับ ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลิตอยู่ที่จีน
ครับ
หมูพันพันล้านตัวเนี่ยห้าร้อย ห้าร้อยล้านตัวอยู่ที่จีนเพราะจีนเป็นผู้บริโภครายใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ ครับ
ครับเจอปัญหาโรคโรค
ครับ
African Swine Fever คือโรคเอ
ห้า
เอส เอฟ นะครับ
ห้า
แล้วเมื่อปีหกหนึ่งต้นปีนะครับวันนี้เนี่ยมันก็ลามมาเรื่อยๆกัมพูชาเข้า ลาวเวียดนามเข้ามาเลเข้าฟิลิปปินส์เข้าพม่าแต่วันนี้ไทยเรายังไม่โดนครับ
ครับ
พี่ดนัยเชื่อไหมล่ะครับ
ใครเชื่อฮะผมไม่เชื่อ
พี่ดนัยเชื่อไหมครับ
เออ
อ่ะเอาเอาเฮียมิตรเชื่อไหมล่ะ
เออ
รอบประเทศไทยมันเต็มไปด้วยเอ
ผมผม ไม่
เอส เอฟ เว้นประเทศไทยอยู่ประเทศเดียวที่
คือคือคือด้วย
เอ เอส เอฟ มันไม่กล้าเข้ามาเชื่อไหมครับเฮียมิตรเชื่อไหมล่ะ
พี่ดนัยฮะเรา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 เป็นสมาคมเราเป็นผู้เลี้ยง
เรารู้
นะครับเรา ผมเป็นคณะกรรมการในสมาคมเนี่ยเราก็ เราก็อยากจะอยู่ร่วมกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เราอยากจะอยู่ร่วมกับกรมปศุสัตว์บางทีเราก็ต้องหาความร่วมมือร่วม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 ไม้ร่วมมือกันนะฮะเพราะฉะนั้น
อืมอืม
วันนี้ เรา
อืม
ทางที่ดีเนี่ยเราให้ ภาครัฐเนี่ยเป็นผู้ตอบคำถามให้ชัดเจนแต่วันนี้จริงๆเนี่ยผมมองว่า
อืม
มันปัญหาเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่ปีหกสอง หกสามแล้ว
ครับ
จนถึงหกสี่
ครับ
วันนี้ถามนะมานั่งถามเรื่องโรคอะไรเนี่ยมันสายไปแล้ว
ค่ะ
วันนี้ต้องมานั่งคุยว่าทำไม
โอเค
แก้ยังไง
ราคาหมูมันแพง
จะแก้อย่างไร
อืม มองไปข้างหน้าดีกว่า
เอางี้เอางี้เอางี้เฮียมิตรเฮียมิตรถามกันตรงๆนะแล้วตอบตรงๆนะแล้วกล้าตอบนะ
อืม
กรมปศุสัตว์ปกปิดทำไม ไอ้เรื่องเอ
ไม่ทราบ
เอส เอฟ มาระบาดในประเทศไทยและทำให้หมูตายเยอะแยะ
ทำไมต้องบอกเป็นเพิร์ดอืมทำไมต้องยืนยันว่าเป็นเพิร์ด
ทำไมต้องบิดไปเป็นเพิร์ส
อืม
ทำไมไม่ยอมรับว่าไอ้โรคตัวนี้มันเข้ามาระบาด
คือ
อืม
ปกปิดทำไม
คือถ้ามองในแง่ดีเนี่ย ผมมองเขาในแง่ดีนะก็คือการเปิดโรคเนี่ยวันนี้
ฮะ
แต่แต่ละโรคเนี่ย คือถ้าเป็นโรคระบาดการเปิดโรคเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันจะมีผลกระทบต่อประเทศก็คือว่า
การส่งออก
การนำเข้าและส่งออก
กระทบอืม
นะครับมันจะมีผลต่อการนำเข้าและส่งออกถ้า มันเกิดโรคระบาดที่ร้ายแรงเนี่ยแล้ว โอ อี เนี่ยประกาศว่าโรคตัวนี้เนี่ย มันเป็นโรคร้ายแรงที่มีผลต่อ ประชาชนคนทั้งโลกเนี่ยเขาเขาก็จะมองว่าถ้า มีโรคนี้ในประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ย ประเทศนั้นเนี่ยอาจจะไม่สามารถส่งออกได้ นะครับมันก็อาจจะเป็นผลกระทบต่อผู้เลี้ยงเหมือนกัน อันนี้ส่วนหนึ่งที่ผมผมผมตอบแทน
ด้วยความเคารพ
กรมปศุสัตว์นะแต่นี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาคิดอย่างนี้หรือเปล่าหรือมีเหตุวัตถุประสงค์อย่างอื่นใด
เออเป็นห่วงผู้เลี้ยงเหรอคะ
เอาอย่างนี้เอา
หรือไม่
อืม
อย่างนี้เฮียมิตรเฮียมิตรเฮียมิตรเอากันตรงๆนะเฮียมิตร พูดในแง่ของหลักความเป็นจริงนะหมูตายเยอะๆอย่างเงี้ยทั้งประเทศภาพรวมตายตั้งครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย คนที่ยังเหลือหมูในมือแล้วเอาไปส่งออกได้ทำเงินได้เนี่ยมันมีแต่บริษัทใหญ่ใช่ไหมนะ กลางๆเล็กๆก็มันตายหมดแล้ว
อืมไปก่อนแล้วด้วย
ไอ้คนที่ยังเหลือหมูในมือแล้วส่งออกแล้วก็โกยกำไรเป็นบ้าเป็นหลังเนี่ยมันมีแค่บริษัทใหญ่เท่านั้นนะ
เจ้าใหญ่
ผมเรียนผมเรียนพี่นายอย่างนี้วันนี้ภาพรวมของรูปแบบองค์รูปแบบของการเลี้ยงอ่ะ ประเทศไทยมีหมูสองสองเอ่อ ยี่สิบเอ็ดล้านตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
เป็น ผู้ประกอบการรายใหญ่คุมอยู่
ฮะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ตั้งแต่รายใหญ่จนถึงภาคบริษัท
ค่ะ
ไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะก็คือไอ้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเกษตรกรรายย่อยนั่นแหละก็คือประมาณไอ้แสนกว่าหกแสนหกหมื่นกว่ารายนั่นนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย
ฮะ อืม ฮะ
ไอ้หนึ่งถึงยี่สิบรายของประเทศเนี่ยมันมี
ฮะ
เอ ไอ เข้ามาดูแลมีระบบการเลี้ยงการจัดการการบริหารมีที่ปรึกษามีอะไร
อืมอืมอืม
มันทำให้
อืม
ต้องยอมรับว่าเขามี จี เอ็ม พี มี จี เอ พี มีระบบการเลี้ยงที่ดีทำให้เปอร์เซ็นต์ความสูญเสียเขาน้อย
อืมอืมอืมโอเคโอเค
แต่แต่เสียหายเหมือนกันแต่เสียหายน้อย
โอเค เสียหายน้อยดังนั้นจึงเหลือของที่จะส่งออกได้อ่า
น้อยกว่าเกษตรกรรายย่อยที่เลี้ยงมาสามถึงสี่สิบ ปี
โอเคโอเค แต่คราวนี้อย่างนี้ครับไอ้การที่การที่ทางราชการจะยอมรับหรือไม่ยอมรับไอ้โรคตัวเนี้ยมันมีผลเอ่อเกี่ยวโยงไปถึงมาตรการหมายถึงงบประมาณในการที่จะรับมือในการที่จะหยุดยั้งโรคด้วยใช่ไหมครับ
มีผลครับ วันนี้เนี่ยถามว่าโรคเพิร์สก็คือเป็นโรคระบาดที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเหมือนกันจริงๆรูปแบบและวิธีการบริหารจัดการในการแก้ไขปัญหาเนี่ยไม่แตกต่างกันมาก
อืม
อืม
นะครับ
อืม
โรคเพิร์สเนี่ยถ้าเป็นเนี่ย โรคเพิร์สก็เป็นโรคระบาดในประเทศไทยเหมือนกันถ้าเป็นเนี่ย เกษตรกรที่ได้รับความเสียหายต้องถูกได้รับการเยียวยาเนี่ย
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาปกติณเวลานั้น
อืม อืมอืม
แต่วันนี้เราเข้าใจแล้วเราเข้าใจว่าวันนี้เนี่ยรัฐบาลแม้กระทั่งสมาคมเราก็รวบรวมเงินสองร้อยกว่าล้าน เข้าไป support เกษตรกรรายย่อยนะ วันนี้ภาครัฐส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็เข้า Pig Board นะครับเข้าคณะกรรมการ Pig Board กับกรรมการหมูอะแล้วก็พยายามสื่อสารชี้แจงทำความเข้าใจกับภาครัฐโดยมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเป็น เป็นเป็น
ครับ ครับ
เป็นประธานนะฮะ
ครับครับครับ
เราพยายามชี้แจงว่าวันนี้ปัญหามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็พยายาม
อืม
ของงบประมาณส่วนหนึ่งจากภาคภาคส่วนกลางมาจากคลังนะครับจากจากกองทุนกลางมาเพื่อมา support แต่ว่า
ไม่ได้
ที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่า หมูไทยเนี่ยเป็นเป็นเหมือนกับลูกเมียน้อยอ่ะที่ได้ตังค์น้อยมากที่สุด
โอเคโอเค
อืม
ไม่ได้งบโอเคสรุปงี้ดีกว่าเฮียมิตร
พบเป็นปี
โอเค
ทางแก้ทางแก้
เฮียมิตรคืองี้คืองี้ในการแก้ปัญหาเวลา โรคมันระบาดนะครับ ตำราเล่มเดียวกันหมดเลยก็คือมันก็จะต้องเอาเงิน ไปซื้อหมูจากฟาร์มที่กำลังเป็นโรคหรือเสี่ยงที่จะติดโรคและ กำจัดทิ้งซะถูกไหมกำจัดทิ้งซะ
ครับ ครับ
จากนั้นก็เอาเงินอีกก้อนหนึ่ง
ถูกต้องฮะ
ก็ก็ก็ซื้อซื้อจากฟาร์มที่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 มันมีปัญหาเรื่องโรคนี่แหละแล้วอาจจะเยียวยากันไงก็ว่ากันไปนี่ก็คือตำราที่เล่มเดียวกันก็ทำกันอย่างนี้หมดเลยใช่ไหมฮะ
เริ่มเดียวฮะถ้าเจอปัญหาเรื่องโรค
เขาก็ต้องทำกันอย่างนี้ถูก
รัฐบาลก็แก้
เออ
ไหมฮะ
ด้วยการ
ใช้วิธีนี้
ซื้อ
ปรากฏว่าปรากฏว่าฟาร์มประเทศไทยต้องลงขันกันเองเป็นเงินสองร้อยล้านบาทตะเวนซื้อหมูจากฟาร์มที่เสี่ยงโรคหรือเป็นโรคมากำจัดทิ้งเพื่อระงับยับยั้งการระบาดของโรคลงขันกันเองสองร้อยล้านใช่ไหมฮะ
วันนั้นเราเราเรา เมื่อเมื่อต้นเมื่อประมาณปีหกสองเนี่ยเราก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาร่วมกับภาครัฐนะ
แต่เอาไม่อยู่แต่เอาไม่อยู่
แล้วแล้วแต่เราก็ไปแก้ตะเข็บชายแดนที่จะดูแลไม่ให้มันเข้ามานะครับก็เอาเงินเข้าไปสนับสนุนเจอปัญหาที่ไหน
ห้า ห้า ห้า
เอ่อเจอเจอไวเก็บไวฝังไวจ่ายเงินไวแล้วทุกอย่างจบเราคาดหวังว่าอย่างนั้นแต่ปัญหามันมันก็ยังลุกลามมาเรื่อยๆจนณวันนี้เนี่ยมันกระจายอยู่ทั่วประเทศไทยละ
ห้า ห้า โอเค โอเคแสดงว่าขนาดของปัญหามันใหญ่ใหญ่เกินกว่าที่ฟาร์มจะลงขัน กันเองแล้วก็ทำกันเองแก้กันเอง ภาครัฐจะต้องกระโดดลงมาหยุดยั้งปรากฏว่าที่ผ่านมาภาครัฐเขาประเมินสถานการณ์ต่ำเกินไปหรืออย่างไรครับ
ใหญ่เกินไปที่เกษตรกรจะรับไหว
ค่ะ มี action อะไรอย่างไรไหมคะ อืม
ผมว่าผมว่าคือด้วย ไม่รู้นะผมการเมืองเป็นยังไงผมเราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะแต่ว่า ในในรูปแบบของสมาคมที่เราทำงานอยู่เราก็ดิ้นรนที่จะทำให้เกิดความชัดเจนในแง่ของการแก้ไขปัญหานะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือวันนี้เนี่ย
อืมอืม อืม
ผมว่าวันนี้ภาครัฐ รู้ช้า แก้ช้า
โอเค
หมูมันจะแพงเนี่ย
อืม
ถ้าเราแก้ให้หมูมันมีอยู่เนี่ย
อ่าโอ เค
demand supply มันมันเป็นตัวสะท้อนเลยว่าถ้าหมูมันมีเยอะหมู
โอเค ครับ ครับครับ ครับ
ค่ะค่ะ
มันไม่แพงหรอกครับ
ครับ
วันนี้หมูมัน
ครับ ครับ
มันมันมีน้อยมันก็เลยแพง
โอเคโอเคสรุปก็คือเบื้องหลังที่ราคาหมูมันโหดขนาดนี้
ค่ะ
ประเด็นเลยก็คือว่าหมูตายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภาพรวมทั้งประเทศเมื่อมันตายเมื่อหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคามันก็ต้องขึ้นโดยสภาพของมันถูกถูกต้องไหมฮะ
อืม ของมันน้อยอืม
ครับ
ถูกถูกต้องนะฮะ
ครับ ถูกต้องครับ
คำถามก็คือเฉพาะหน้าตรงนี้จะแก้ปัญหาอย่างไรข้อเสนอจากเฮียมิตรอ่ะ
เออ แบบเร่งด่วนเลยอืม
เออเฉพาะหน้าจะแก้ยังไงก่อน
คือวันนี้ระยะระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเนี่ยเราก็คุยกับภาครัฐแล้วนะอย่างเช่นภาคระยะสั้นเนี่ยวันนี้ปัญหาโรคตัวนี้มันเกิดจากการไม่มีวัคซีนเราก็ต้องทำเอาวัคซีนขึ้นมาบนโต๊ะให้ได้
อืม ฮะ อืม
ครับ
อืม
อืม
เอานักวิชาการเข้ามาดูแล หานักวิชาการที่มีความสามารถนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้เขา
อืม
ทดลอง
อืม
ปรับปรุงแล้วก็ทำให้ไอ้วัคซีนตัวนี้มันสามารถก่อให้เกิด
ครับ ครับ
ประโยชน์ได้ดีที่สุดแก้ไขปัญหาได้
ครับ โอเค
หายาที่มันมีคุณภาพเข้ามานี่คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องรีบใช้ต้องรีบทำ
ครับ ครับ ครับครับ
นะครับอีกอีกส่วนหนึ่งระยะกลางเนี่ยเราก็ต้องนั่งคุยกับภาครัฐว่า
เอ่อ
ระยะสั้นๆโดยเราก็ต้องเอา เงินหาเงินเข้ามา support subsidize เกษตรกรที่เราเจอปัญหานั่นคือสิ่งที่ต้องต้องทำนะ
อืม
เร่งด่วนนะวันนี้นะครับ
โอเค
อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องเรื่องวันนี้เกษตรกรเนี่ยมันหนี้สินมันมากกว่าทรัพย์สินแล้ว
ค่ะ
ห้า
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือทำยังไงที่จะไปคุยกับภาค
โอเค
เอกชนโดยพวกแบงก์ต่างๆอะไรต่างๆให้มีการ
โอเค โอเค
อืม
ปล่อยสินเชื่อ ดอกเบี้ยต่ำหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ภาครัฐสามารถช่วยได้ในแง่ของของการ
โอเค โอเค โอเค
ซอฟ
โอเค
สร้างทุนใหม่
ต์โลน ค่ะ
โอเค
สามข้อ อืม
ควรจะมีการห้ามส่งออกหมูชั่วคราวไหมครับ
ตอนนี้มันหยุดอยู่แล้วครับ
อ๋อตอนนี้มันหยุดเพราะไม่มีหมูส่งใช่ไหมฮะ
หมูราคาเมืองไทยแพงกว่าลาวแพงกว่าเขมรแพงกว่าเวียดนามมันไม่จำเป็นต้องส่งส่งไปก็ขาดทุนใครจะส่งครับ
โอเค
ไม่มีส่งหรอกครับ
อืม
โอเคโอเคได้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 
มันโดยอัตโนมัติฮะ
ค่ะมาจัดการภายในอืม
ขณะนี้ขณะนี้การส่งออกหมูมันช็อตมันหยุดไปโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ
ถูกต้องครับ
โอเคโอเคถ้าฉะนั้นถ้าฉะนั้นในภาพรวมๆเมื่อหมูมันตายไปครึ่งประเทศก็ต้องทำใจกับราคาหมูแพงมีโอกาสทะลุถึงโลละสามร้อยหน้าเขียงไหมครับมีโอกาสใช่ไหมฮะ
อืม ตรุษจีนนี้จะไต่ราคาไหม
คืออันนี้
<laughs> ตรุษจีน อืม
ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่การร่วมมือกันระหว่างกรมการค้าภายในซึ่งดูแลเกี่ยวกับเรื่องราคา
ค่ะ
กรมปศุสัตว์ซึ่งดูแลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
กรมปศุสัตว์
ห้า
สมาคม ซึ่งดูแลกลุ่มผู้เลี้ยงสุกร
ห้าห้า
ค่ะ
วันนี้สามส่วนนี้ต้องมานั่งคุยกัน
ห้า ห้า
อืม
นะครับว่าเราจะหาทางออกด้วยวิธีไหนได้บ้าง
ห้า โอเค โอเค
นะครับ เราเราต้องมาคุยกันให้ให้ให้ตกผลึกแล้วก็
โอเค ครับ
เราเคยคุยนำเสนอแล้วตั้งคณะกรรมการออกมาสามฝ่ายแล้ว
ครับ อืม
เราเร่งรัดบอกว่าช่วยเรียกประชุมไวๆหน่อยก็แล้วกัน
อืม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 
นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราต้องการนะครับแล้ว
ดูเหมือนเขาจะช้าอืมอืม
แล้วผลลัพธ์เนี่ยมันจะออกมาได้ว่าการแก้ปัญหาที่แท้จริงเนี่ยเราจะต้องทำยังไง
โอเค โอเค โอเค
การจะนำเข้า มีความเป็นไปได้ไหมและรูปแบบและวิธีการเราทำยังไงเพื่อให้
โอเค
วันนี้ให้ผู้เลี้ยง วันนี้มันวิกฤตการณ์เนี่ยมันไม่ได้เกิดกับผู้บริโภคอย่างเดียว
ครับ
มันเกิดวิกฤตการณ์กับผู้เลี้ยงด้วยและเกิด
อืมกระทบไปหมด
ครับ
หนัก
ทั้งระบบอืม
ครับ
ๆอ่ามันเกิดทั้งระบบนะครับ
ครับ
ค่ะ
โอเคโอเค
มันไม่ได้เกิดระบบเดียวเหมือน demand supply เมื่อ
โอเค
อดีตว่าหมูน้อย
โอเค
อืม
ราคาแพงหมูเยอะราคาถูก
อันนี้ไม่ใช่ละ
เออ
อืมโอเคโอเค
ไม่ใช่แล้ว
คนละโจทย์กันอ่ะ
เอาเฮียมิตรเอา
ลุ้นเอาใจช่วยนะ เดี๋ยวภาครัฐคงมีมาตรการเร่งด่วนออกมานะอืม
เอาใจช่วยเอาใจช่วยหวังว่าภาครัฐเขาจะเรียกประชุมสามฝ่ายเอาหัวชนกันหาทางออกร่วมกันเสียทีหนึ่ง
โดยเร็ว เออ ราคาจะได้ไม่ถึงหักสามร้อยอืม
นะครับ โอเค
ฝากพี่ดนัยด้วยครับเวลาหมูลงพี่ดนัยช่วยโอนอินหาผมมั่งนะครับ
<laughs>
ได้เฮียมิตรเอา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 โอเค
ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณนิพัฒน์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนื้อนิ่มค่ะอุปนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติค่ะอืม
เออ การยอมรับว่า โรคมันระบาด มันเป็นประเด็นพื้นฐานที่จะนำไปสู่การแก้ไข
ใช่แก้ปัญหาได้ตรงจุด
ขณะเดียวกันการยอมรับว่าไอ้โรคที่มันระบาดนั้นมันเป็นโรคอะไรก็ยิ่งทำให้รับมือได้ตรงจุดและทันท่วงทีมากขึ้น
ใช่ค่ะ อืม
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไม ทางราชการไม่ยอมรับว่าไอ้เนี้ยมันก็คืออหิวาแอฟริกันในสุกรที่
เดี๋ยวกระทบส่งออก แอฟริกา เดี๋ยว
จีนก็เจอ
ทุกประเทศรอบบ้านเราก็เจอ
ทุกประเทศรอบประเทศไทยเจอหมดยกเว้นประเทศไทย
เจอหมด ไม่เจออยู่ประเทศเดียว
ไม่เจออยู่ประเทศเดียว
จริงหรืออืม
แสดงว่ารั้วประเทศไทยมันสูง
เออเชื้อมันไม่ข้ามมา
ไอ้เชื้อตัวนี้ มันปีนข้ามรั้วมาไม่ไหว แรงมันไม่พอ
เออ เออเหรอเอางั้นนะ
จริงป่ะ
ไม่จริง